สายพานด้วยใช่ไหม โอ้สายพานก็ขาดนะครับ ไหนฮะ มาที่โถ พอจะเปลี่ยนอะไรมัน90,000 โลแล้ว สายพานชุดหนึ่งสายพานเส้นหนึ่งนะครับอ้าวประกอบเลยครับ ขอเวลาประกอบสัก30 นาทีนะฮะ นี่โอเคแล้วเนาะ แน่นยัง อ้าว ถอดคล้องเป่าให้ป้าด้วยเด้อให้ยายด้วยเด้อ เอาละ